วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มาดูหนังครับ
หนังเรื่องอะไรครับ
ธี่หยดครับ
รีวิวหน่อย
ยังไม่ได้ดูครับ
ดูแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับ
น่ากลัวเปล่าครับ
ไปเอาตั๋วครับ
น่ากลัวไหมครับ
น่ากลัวครับ
วันนี้นะครับ เรามาดูเรื่องอะไรนะครับ รีวิวหน่อย
ธี่หยดครับ
เรามาถึงหน้าโรงแล้วนะครับ เราขอรับตั๋วก่อนนะครับ ตอนนี้เรามารออะไรครับ
อะไรครับ
ตอนนี้เรารออะไรครับ
รอดูหนัง
รอดูเสร็จแล้วเรามาเราจะมารีวิวกันนะครับ
ได้ได้
โอเคครับ ไปตัดไปตอนดูจบเลย ตอนนี้เรามารอดูสุสานคนเป็นนะครับ ตอนนี้อีกประมาณกี่นาที อีกประมาณสิบเจ็ดนาทีเราเข้าโรงภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนกันนะครับผม เราอยู่ที่โรบินสันสกลนครนะครับ แล้วเราก็อยู่กับน้องนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นไงบ้างครับ หลังดูสุสานคนเป็น
ไม่ได้ดูครับ
นี่นะครับ หลอนมากๆนะครับ ให้กี่คะแนนครับสำหรับเรื่องนี้ ให้กี่กะโหลกครับ
ให้ ให้เจ็ด
ให้เจ็ดกะโหลกนะครับ
ขาสั่น
น่ากลัวจริงนะครับ ทุกคนต้องมาดูครับ
ไม่ดูแล้ว
<laughs> ถ่ายรูปกับโปสเตอร์ไหม ถ่ายเปล่า
ถ่ายอะไรที่ถ่ายทำไม
ไม่ถ่ายเนาะ หลอน
ไม่ น่ากลัวหรอมือสั่นแล้วเนี่ย
หลอนจริงนะครับ แนะนำให้มาดูเลยนะครับ
ไม่แนะนำ
ให้เตรียมแบบ เตรียมใจไว้ดีๆนะครับแบบมันหลอนมากนะครับ
เตรียมที่อัด เตรียมที่อัด เตรียมที่อัดหูด้วย
ใช่ใช่ เสียงซาวแบบดังมากใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ ขอจบสำหรับคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ปิดกล้องหน่อย
บ๊ายบาย